สวัสดีค่ะทุกคนพี่หญิงนะคะ วันนี้เรามาเจอกันใน part ที่ 6 ต่อกันเลยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ advertisement นะคะ เกี่ยวกับการโฆษณาค่ะ ถ้าเป็นโฆษณาเนี่ยน้องๆก็ต้องอ่านมาเรื่อยๆอยู่แล้วสำหรับ part ที่ 6 เนี่ยยังไงก็ต้องอ่านทุกบรรทัดนะคะ เราจะค่อยๆอ่านทุกบรรทัดไปนะคะคำศัพท์ในรอบนี้เนี่ยดีมากๆเลยเป็นเกี่ยวกับการประกาศรับสมัครงานโฆษณางานนะคะ เรามาอ่านกันเลยค่ะ เขาบอกว่า housing specialist needed นะคะ ก็คือเขาประกาศหางานคนที่รู้เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ เขาบอกว่าบริษัท Welles แล้วก็ Prince Realty เนี่ยนะคะ ณ ตอนนี้เขากำลังมองหาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพื่อที่จะทำงานกับลูกค้าทั่วโลกของเรานะคะ เขาบอกว่าเราเนี่ยมีความ specialize เรามีความเชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องที่จะ เขาเรียกว่าทำเกี่ยวกับการหาอสังหาริมทรัพย์ใน short term นะคะที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ที่เหมาะสมให้กับ individual ให้กับคนแต่ละคนเลยนะคะ จุดๆที่ต้องการทำงานในโทรอนโตในพื้นที่โทรอนโตนะคะในเฉพาะช่วง short term เท่านั้น ดังนั้นถ้าเป็นข้อแบบนี้ค่ะ ข้างหน้าเนี่ยน้องๆเจอคำว่า individual นะคะ ซึ่งเป็นคนเนาะถ้าเป็นคนแบบนี้ค่ะคำที่ตามมาข้างหลังนะคะ คนผู้ซึ่งที่จะทำงานในโทรอนโตเราจะใช้คำว่า who ค่ะ ใครก็ตามคนที่นะคะ คนที่ต้องการที่จะทำงานในพื้นที่โทรอนโตนะคะ ถ้าเป็นข้อ B accordingly แปลว่าตามที่ recently แปลว่าล่าสุด ส่วน where แปลว่าที่ซึ่งถ้าใช้คำว่า where เนี่ยคำข้างหน้าน้องๆจะต้องเป็นสถานที่นะคะ แต่ข้อนี้เป็นคำว่า individual ก็คือเป็นคนนั่นเอง แล้วเขาก็พูดต่อว่า ในฐานะที่เป็น แผนกลูกค้าสัมพันธ์นะคะ ก็ คนที่เป็น specialist เป็น housing specialist เนี่ย จุดๆๆนะคะ ให้แนวทางแก่ลูกค้าที่จะเตรียมตัวในการย้ายที่แบบชั่วคราว ดังนั้น specialist คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอสังหาเนี่ยนะคะ เขายังไงดี ข้อ A provided เคยให้นะคะ provide แปลว่าให้อันนี้ออกข้อสอบ ข้อ B จะให้บริการข้อ C จะได้ให้นะคะ แล้วก็จะได้ให้เสร็จนะ อันนี้ก็คือจะต้องทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจุดนั้นนะคะ ส่วน is providing คือกำลังให้ค่ะ อันนี้เขาบอกว่าในฐานะที่เป็นแผนกลูกค้าสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ฝ่ายที่เป็น ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะให้ค่ะทุกคนจะให้บริการจะให้ แนวทางจะให้แนะแนวทางนะคะ ให้กับลูกค้าที่จะเตรียมตัวนะคะ เตรียมพร้อมสำหรับการย้ายที่ชั่วคราวนะคะ แล้วเขาก็พูดประโยคนึง และจากนั้นประโยคข้างหลังเขาพูดว่า คนผู้ที่สมัครที่จะได้รับคัดเลือกเนี่ยจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ เกี่ยวกับเอเจนซี่ในการปล่อยเช่านะคะในพื้นที่โทรอนโตค่ะ แล้วก็ยังคงต้องการ ประสบการณ์ใน customer service ก็คือฝ่ายบริการลูกค้าอย่างน้อย 2 ปีนะคะ ใครก็ตามหรือว่า individual นะคะ ก็คือใครก็ตามนี่แหละที่ มีความจำเป็นจุดๆๆหรือว่ามีจุดๆๆนะคะ ก็ถูกส่งเสริมให้ติดต่อพวกเรามาก็คือขอให้ติดต่อพวกเรามา ใครก็ตามที่จุดๆๆใครก็ตามที่มี question ใครก็ตามที่มี document ใครก็ตามที่มีคนอ้างอิง หรือใครก็ตามที่มีคุณสมบัติข้างต้นค่ะที่จำเป็นใครก็ตามที่มีคุณสมบัตินะคะ ตามที่กล่าวมาแล้วเนี่ยก็ขอให้ติดต่อเรามาได้ทีนี้ประโยคที่เราจะใส่ตรงกลางตรงที่ 137 เนี่ยประโยคข้างหน้าเขาพูดถึงเกี่ยวกับว่าคนที่เป็น specialist นะคะ จะต้องให้แนะแนวทางให้กับลูกค้านะคะ ในการหาที่อยู่อาศัยชั่วคราว แล้วข้างหลังประโยคข้างหลังเขาพูดว่า คนที่สมัครเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะคะ คนที่จะได้รับคัดเลือกเนี่ยจะต้องมีความรู้อะไรต่างๆ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่นั้น เราจะใส่ประโยคอะไรไว้ตรงกลางดี ประโยคแรกบอกว่า ค่าใช้จ่ายในการเดินทางของคุณเนี่ยก็ถูกเขาเรียกว่าถูกจ่ายให้โดย Wallace กับ Prince แล้วนะ ข้อ B บอกว่า เราให้ลูกค้าเนี่ยไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคะ ทั่วทั้งโลก ข้อ D บอกว่า duty ก็คือหน้าที่นะคะ หน้าที่ก็รวมไปถึงการ supporting client ก็คือการที่ดูแลลูกค้าหลังจากที่ลูกค้ามาถึงแล้วด้วย ตอบข้อ C นะคะ เพราะเขาพูดถึง duty กันอยู่เลย พูดถึงหน้าที่งานนะคะ แล้วก็พูดถึงงานอยู่ ส่วนข้อ D บอกว่า พนักงานไม่ใช่หมายถึงว่าคนที่เข้ามาสมัครอะค่ะ ที่ เขาเรียกว่า incomplete ก็คือคนที่เข้ามาสมัครที่ไม่ได้มีคุณสมบัติตามที่เขาบอกมานะคะ ก็จะไม่ถูกพิจารณาอ่ะข้อนี้ตอบข้อ C นะคะ ชุดนี้เด็กๆก็ทำกันได้ดีนะคะ แต่ก็มีบางข้อที่น้องๆต้องได้รู้มากขึ้นอย่างเช่นพวกข้อที่เป็นคำศัพท์กับข้อที่เป็น grammar นะคะ ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยไปทบทวนกันมากขึ้นนะคะ อ่าน part 6บ่อยๆเนี่ยจะได้ทั้งคำศัพท์ แล้วก็จะได้ทั้งการตีความได้อย่างรวดเร็วด้วยนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนค่ะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ